นี่สวัสดีเพื่อนๆวันนี้จะพามาชมเมือง หรือตัวเมืองโคราชหรือว่านครราชสีมาว่า ความเจริญมันจะแตกต่างกับ จังหวัดภาคอีสาน มันจะแตกต่างกันมากขนาดไหนมาดูกันครับ ว่ามันจะสู้อุดรได้ไหม มาดูเมืองโคราชกันว่ามันจะสู้อุดรธานีบ้านบ้านผมได้ไหม เพราะว่าแต่ก่อนจังหวัดหนองบัวลำพูก็เป็นของอุดรนะ เออ จะวิ่งทั่วเมืองโคราชให้ดูนะครับว่า ความเจริญของตัวเมืองโคราช ที่เขาว่ากันว่าเจริญมันจะเจริญขนาดไหนเรามาดูกันครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมตัวเมือง โคราชเมืองย่าโม เราก็วิ่งไปเรื่อยๆตามถนน อ่าถนนมิตรภาพ ที่เราเห็น เห็นตึกสูงก็คือเป็นโรงแรมของอ่าเซ็นทรัลเครือเซ็นทรัล เซ็นทราวะ เหมือนรถ จากทางยังเล่นหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แปดเหรอมันมีสามเลนนี่ตรงเนี้ย คุณก็ชิบว่าหกเลน สิบคุณแล้ว อาจจะมีเสียงซาวพระภาษาอีสานพูดนะครับเพราะว่าผมเป็นคนอีสาน <laughs> แล้วก็ วิ่งไปเรื่อยครับ ชมเมืองโคราชดู คันนี้จะไปไหนเนี่ย ว่าแล้ว นี่แหละครับ เราบ้านนอกเขาเข้าเมืองแต่เราขับรถดีกว่าพวกในเมืองเนี่ย
ไม่ถึงตัว
ฮะอ๋อเขารถดีกว่าเนาะ หยอกหยอกครับหยอกหยอก นี่เรากำลังจะมาถึงอ่าผ่านอ่า ห้างเซ็นทรัลเซ็นทรัลเวิลด์นครราชสีมา เป็นห้างเซ็นทรัลที่ทำใหม่ไม่น่าจะเกินห้าปีมั้ง ไปเรื่อยๆ มีความเจริญสองฝั่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอ่ออพาร์ตเมนต์ กำลังจะผ่านหน้าเซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลเมืองโคราช อ้าว แล้วมันพอยี่สิบสั่นมานี่ เราตึกสูงนี่สูงขอนแก่นไหมเนาะ แก่นสูงกว่าอีกเซ็นทรัล นี่เป็นห้างเซ็นทรัลครับ เซลล์ครอบโคราช นี่ก็จะเป็นตัวห้างเซ็นทรัล เพื่อนๆก็ดู ตัวเมืองนะสอง ข้างทาง ก็จะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็กำลังปรับปรุงสร้าง ครับทางรอบ ใหญ่มากเลยดูแล้วนี่ อุโมงค์ใต้ดินอุโมงค์ ของว่าเองเลย เพราะรถมันเยอะเวลาเทศกาลรถมันติด เขาก็ขยายทางใหม่ครับเป็นอุโมงค์ใต้ดิน นี่ก็จะเป็นอ่า โรงแรมในตำนานนะครับพีกษัตริย์ ถ้าคนอยู่แถวโคราชน่าจะรู้จักดีพีกษัตริย์ พีกษัตริย์อาบอบนวด เก่งหรือเปล่ารู้จักเงียบกริบเลยนี่ เก่งน้องจริงเงียบเลย โอ้โหตัว อุโมงค์ใต้ดินไม่ง่ายเป็นสองสามกิโล อ๋อตัว อลังการนี่เนาะโคราชเนาะ ใต้ดินยาว ได้เนาะ อลังการ สร้าง ได้ นี่ก็จะเป็นอ่า สถานีขนส่งหรือว่าบขส วันนี้รถก็เยอะๆหน่อยเพื่อนๆ บรรยากาศตอนเย็นๆของเมืองโคราช น้องดูพี่น้อง กำลังเห็นหอคอยครับหอคอยของห้างอ่า เทอร์มินอล เทอร์มินอลที่ คดีดังๆนะครับ แต่ว่าคนก็ยังเยอะเหมือนเดิม นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนเดิมครับห้างเทอร์มินอล วันนี้บรรยากาศยามเย็นนะครับ เรากำลังจะผ่านสถานีขนส่งโคราช มา ณ ณเวลานี้ก็เดือนธันวาใกล้จะปีใหม่แล้ว ว่าความเจริญมันจะ ไปไกลกว่าจังหวัดอื่นขนาดไหนต้องมาดูกันนะครับ นี่ ห้างเทอร์มินอลนะถึงห้างเทอร์มินอลแล้ว นี่เขาทำคลองน้ำเสียดูเขาทำคลองน้ำเสีย โคตรอลังการเลย โครงการก่อสร้างทางลอดตัดทางหลวงหมายเลขสองป๊าดบอกใหญ่เลย โอ้โหอลังการเนาะ ขนาดคลองน้ำเสียนะนี่ เพื่อนๆดูขนาด ขนาดคลองน้ำเสียเขาทำโคตรสวยงามเลยแต่ยังไม่เสร็จ อืมดู ก็จะ วิวบรรยากาศก็ยังจะไม่ได้เท่าไหร่ครับเพราะว่าเขา เขาสร้างทางอุโมงค์ ทางลอดอุโมงค์ใต้ดิน มันก็เลยมี เบเรอร์มากั้นครับกั้นภาพ เทอร์มินอลครับเทอร์มินอลแล้วก็บิ๊กซีครับตรงข้ามกัน เราก็ยัง กำลังจะผ่านห้างเทอร์มินอลโคราชดูหอคอยครับ ที่ว่า น่าจะสูงที่สุดในโคราชหรือเปล่าสูงที่สุดในภาคอีสานไหม หอคอยของเทอร์มินอล นี่ ก็จะมาถึงแยก อ่า แยกแยกใหญ่ครับที่ว่าเลี้ยวซ้ายก็จะไปเขตนั่นนะบุรีรัมย์ อุบลเส้นนู้นนะครับถ้าเลี้ยวขวาก็เข้ากรุงเทพ แต่เราจะเลี้ยวซ้ายไปชมเมืองย่าโมก่อน แล้วก็จะไปจุดที่เดอะมอลล์ นี่เอียงกับโรงแรมของ ฟอร์จูนนี่ อ๋อเคยมาตอนหนึ่งฟอร์จูน ฟอร์จูนโอ้ยทำไมมันโล่งจัง ที่นี้มันโล่งอ่ะ อ่าโล่งครับ โล่งมาก น้ำ น้ำยังไม่มีเลย เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปอ่า เป็นมันเป็นวงเวียนอนุสาวรีย์ของย่าโมครับ เป็น สวนของย่าโม ท้าวสุรนารี เดี๋ยวจะให้เก็บภาพให้เพื่อนๆดูใน YouTube กันครับ จะเอกลูกชาย บอกว่าไงโมกไม่กินหนึ่งว่างห่างกันมัน นี่เราก็กำลังจะเข้าประตูของย่าโมฮะง่ายสวยงาม นี่อันนี้ก็จะเป็น บริเวณรอบๆสวนรัก ของเป็นสวนเอ่อสวนสาธารณะสวนหย่อม ชาวเมืองโคราชที่มานั่งพักผ่อนกันนะครับ ภาษาบ้านๆเขาเรียกสวนรัก แต่ตอนนี้เขาปรับปรุง ความเจริญใหม่ตั้งแต่มี ซีเกมโคราช แต่ก่อนกับผีต้นไม้แล้วครับเอลี่อยู่แถวนี้ผีต้นไม้ เหมือนผีต้นมะพร้าวอยู่แถวพัทยาครับนี่แหละผีต้นไม้ นี่ โอ้รักครับสวยงาม ได้มาแล้วก็มาเก็บภาพ ตัวเมืองนครราชสีมาหรือว่าโคราชให้ เพื่อนดูกันครับ นี่ ถึงแล้ว วันนี้เราอยู่เส้นหลังย่าโมครับ ประตูชุมพล นี่ย่าโมตอนนี้ไกลๆละถึงย่าโมละ ตอนแรกยังไม่ไหวครับ ไหว เลย นี่ย่าโมเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นประตูประตูชุมพล นี่ครับประตูชุมพล เมืองโคราชครับนี่ละตัวเมืองโคราช กลางเมืองโคราช ตัวนี้ก็จะเป็นห้างอ่าคลังใหม่ครับ ห้างคลังใหม่ขวัญใจวัยรุ่นสมัยยุคเก้าสิบ ผมแหละคนหนึ่งมาร้องคาราโอเกะ ที่นี่ นี่ก็เป็นศาลากลางครับศาลากลางนครราชสีมา เราก็จะยูเทิร์น ไปตามที่ รอบเมืองโคราชครับเป็น สวนน้ำ นี่ แล้วเราก็เราจะผ่านน้ำย่ำแล้วยังไม่แวะครับแต่แวะตอนเย็น เรามาแวะไหว้ ปีใหม่ นี่ก็วันที่สิบแปดแล้ววันเกิดลูกสาว นี่ย่าโมพอดีเลยจอดจอดไฟแดงก็เห็นย่าโมใกล้ๆครับนี่ครับย่าโม นี่ สาธุสาธุ นี่ก็จะเป็นย่าโม อ่าตอนเย็นบรรยากาศยามเย็นนะมีโอ้โหประชาชนนักท่องเที่ยวมาไหว้กราบไหว้กับย่าโมกันนะครับ โอ้ เป็นรถน้องบัวลอง เขาให้เขาเข้าเพราะเขาจะเข้า ที่บีบแตรแล้วมันให้มันเข้าได้จริง โคราชรถเยอะครับ รอบเมืองนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเดอะมอลล์กันครับ ไปธุระ เกียบ <laughs> ธุระช้อปปิ้ง ซื้อ ของขวัญให้ลูกสาว คุณแม่เขาจะไปซื้อของขวัญให้ลูกสาว
ซื้อทองค่ะ
กับซื้อให้พ่อเขาด้วย ข้างหน้าเราก็จะเป็นห้างอ่าไอทีไอทีสารเก่าครับแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่า สภาพเป็นยังไงเพราะว่า ผมไม่ได้มาโคราชนานแล้ว นี่ไอทีเป็นศูนย์ไอทีเก่า อ่า นี่ก็จะเป็น ผมกำลังจะผ่านห้างเดอะมอลล์ ไอที ห้างเดอะมอลล์ นครราชสีมา คอกฟิต คอกฟิต โอ้ดูงาน งานศิลป์เด็กน้อยงานอาร์ตงานศิลป์ตามตึกสวยงามครับ ดู โอ้ โคราชน้องพวกน้องพ่อเฮ็ด อุโมงค์ใต้ดินตั้งแต่ผมมาฮอดจะไปจากลูก ผ่านเดอะมอลล์ด้วย